ทวนมาก่อน เนื่องจากว่าชีวะเป็นวิชาที่ เยอะมากๆจำเยอะ อ่านเยอะ ภาษาก็เยอะนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอ่านมาก่อน มันจะทำให้เราเวลาเรียนไปด้วยอ่ะมันจะได้ทวนไปด้วยในตัวโอเคนะคะ มีใครอ่านมาบ้างไหม ที่แจ้งไปในกลุ่มวันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ เด็กม ห้า เนี่ยจะได้เปรียบม สี่ แล้วก็ได้เปรียบม สาม แบบว่าทุกคนเมื่อมันคือการสอบทุกคนเท่ากันนะ เพราะว่าเราก็แบบบางคนม สาม ก็เก่งเนาะใช่ไหม <laughs> โอเค พยายามทวนก่อนที่จะมาเรียนทุกอาทิตย์นะ อย่างอาทิตย์เนี่ยเรามีทั้งหมดสี่เรื่องใช่ไหมคะ มีเรื่องอะไรบ้าง เซลล์ การลำเลียงสาร หายใจแบบเซลล์ แล้วก็ศาสตร์ชีวโมเลกุล เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนทั้งหมดสี่เรื่อง ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามันทันนะ ทันไหมวะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องของเซลล์ การเรียนจะให้เด็กๆลองอ่านโจทย์แล้วลองทำเองก่อน เพื่อฝึกวิเคราะห์ หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่น้ำจะพาทำอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเริ่มทำได้เลยค่ะ ทุกคนเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ เป็นการแยกส่วนประกอบต่างๆนะคะ ได้ห้าส่วนเนาะ มีไซโทพลาซึม membrane นิวเคลียร์ soluble ดี เอ็น เอ แล้วก็ไซโตสเกเลตันนะคะ จากนั้นเนี่ยนำการนำไปตรวจสอบชนิดของโปรตีนเนาะ ถ้าเราเรียนเนื้อหาประมาณม สี่ เทอมสองอะค่ะ มันจะมีการตรวจตรวจสอบพวกโปรตีนนะคะ ก็คือการทำ Western blot ก็คือการเอาโปรตีนนะคะมา run เพื่อแยกชนิดของโปรตีน อย่างเช่นสมมติว่าเราทำการทดลองเกี่ยวกับการสกัดสารจากแบคทีเรียใช่ไหม เราอยากรู้ว่าในแบคทีเรียมีองค์ประกอบโปรตีนอะไรบ้าง เราก็จะทำการ run ดูนะว่ามันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ คล้ายๆกับการ run ดี เอ็น เอ เนาะ ข้อนี้ก็ถือว่าง่ายนะคะ เพราะว่าเขากำหนดมาให้อย่างภาพนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งมันมีการขึ้นเนาะ ถ้ามันมีการขึ้นแถบแบบนี้ แสดงว่ามันมีชนิดโปรตีนนั้นๆ เช่น หนึ่ง และ สอง เนี่ยก็จะมี เอช เอ พี เก้าสิบ นะคะ แล้วเขาก็ให้หมายเหตุมาด้วยนะคะว่า เอช เอส พี เก้าสิบ เป็นโปรตีนที่พบได้ในส่วนที่เป็นของเหลวภายในเซลล์ จากนั้นเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องวิเคราะห์แล้วก็มาอ่านว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยกอไก่ขอไข่ขอควายงองูเนี่ย อันไหนมันถูกต้องบ้าง โอเคนะ ไล่ไปทีละข้อเลยนะ อ่ะ หมายเลขหนึ่งเป็นส่วนของ lipid bilayer อ่ะ <laughs> มีพาย หมายเลขหนึ่งอันนี้นะคะ เป็นมี เอช เอส พี เก้าสิบ ใช่ไหม เอช เอส พี เก้าสิบ เขาบอกว่าเป็นโปรตีนที่พบในส่วนที่เป็นของเหลวภายในเซลล์ แสดงว่ามันควรจะต้องพบในส่วนที่เป็นอะไร อ่า มันคือส่วนที่พบในไซโทพลาซึม เพราะไซโทพลาซึมก็คือส่วนที่อยู่ภายในเซลล์ แปลว่าข้อกอไก่เนี่ยผิดเลย เพราะมันคือ lipid bilayer ผิด นะคะ lipid bilayer เนี่ยที่พูดถึงก็ต้องอยู่ในส่วนไหน เยื่อหุ้มเซลล์ ขอไข่หมายเลขสองเป็นส่วนของไซโทพลาซึม หมายเลขสองมีอะไรบ้างนะคะ มีรันนี้กับอันนี้ จริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นลักษณะมันใหญ่ๆแบบนี้แสดงว่าขนาดมันมีเรียกว่าอะไรมันมีปริมาณมากนะ ยิ่งใหญ่แปลว่ามันมีปริมาณโปรตีนมากนะคะ อืม calreticulin ตัวนี้นะคะเป็น integral membrane protein มีคำว่าโปรตีน มีคำว่า membrane แล้วก็ integral เพราะฉะนั้น integral membrane protein เนี่ยเป็นโปรตีนแบบไหนอ่าโปรตีนที่แทรกอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ โปรตีนที่พบที่เยื่อหุ้มเซลล์ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเป็นส่วนของไซโทพลาซึมได้ไหม ถ้ามันมีตัวเนี้ยที่เป็นโปรตีนที่แทรกอยู่ที่เยื่อหุ้ม ถูกไหมข้อสองขอไข่อะไม่ถูก เพราะหมายเลขสองเนี่ยเห็นไหมคะ ไม่ใช่ส่วนของไซโทพลาซึม มันคือส่วนของ เออ มันมีทั้งส่วน cell membrane ด้วยนะคะ เพราะมันมีตัวนี้ที่เป็นโปรตีนที่แทรกอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพ อย่างภาพนี้เห็นไหม นี่คือ integral protein เนาะ ก็คือโปรตีนเนี่ยที่แทรกอยู่ ถ้าเราดูลักษณะโปรตีนไหนๆก็ไหนๆ เราจะเห็นว่ามันมีสองส่วนนะที่เป็นตัวที่เจอบ่อยก็คือส่วนที่มันแทรกเราเรียกว่า integral protein กับส่วนที่มันแปะ แปะเป็นหัวนมอยู่ ไม่น่าเลย ก็คือ peripheral protein โอเคไหม ถ้าเป็นไอแปะอะโลกมันคือ peripheral protein ถ้าเป็นไอแทรกก็คือเป็น integral protein นะคะ ต่อมาคอควาย หมายเลขสาม สี่ เป็นส่วนของนิวเคลียสอ่ะ มาดูหมายเลขสามก่อนนะ หมายเลขสามมี เอส พี วัน ใช่ไหม เอส พี วัน เป็น nucleoplasm protein คำว่า nucleoplasm protein มันมีรากศัพท์มาจากคำว่าโปรตีนหนึ่งละ nucleo แสดงว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร นิวเคลียส เมื่อเจอคำว่า plasm ก็ต้องเป็นอะไร plasm มันคล้ายๆกับไซโตพลาซึม เด็กๆ เวลาเราเจอค่ะ ชีวะเราจะใช้รากศัพท์ค่อนข้างเยอะ การเรียนรู้รากศัพท์มันทำให้เราเดาข้อสอบได้ อย่างเช่นคำว่าไซโต ไซโตรากศัพท์คือเซลล์ เพราะฉะนั้นมันก็คือคล้ายๆกับไซโตพลาซึม แต่นี่เป็นนิวคลีโอพลาซึม ก็แสดงว่ามันคือของเหลวภายในอะไรคะ นิวเคลียส อืม เป็นโปรตีน แล้วก็อยู่ในนิวเคลียสเนาะ แล้วหมายเลขสี่อ่ะ ขึ้นที่ฮิสโตนสามเห็นไหม เพราะฉะนั้นฮิสโตนสามอยู่ตรงไหนวะ เอาเขาไม่ให้มา แต่ฮิสโทนมันคืออะไร อ่าจริงๆแล้วฮิสโทนเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปอะค่ะฮิสโทนเนี่ยมันคือโปรตีนใช่ไหม เป็นโปรตีนที่มีประจุเป็นบวก โอเค ถ้าเรานึกภาพ ดี เอ็น เอ เนาะ ดี เอ็น เอ มันเป็นนิวคลีโอไทด์ประจุรวมของมันเป็นอะไร เป็นลบ เนื่องจากหมู่อะไรคะของของนิวคลีโอไทด์หมู่ฟอสเฟต เพราะฉะนั้นฮิสโตนเป็นโปรตีนที่เป็นบวกเนาะ เพื่อที่ ดี เอ็น เอ มันจะได้มาพันได้รอบๆใช่ไหม แปลว่าส่วนเนี้ยอยู่ในไหนฮิสโทน อืม อยู่ในนิวเคลียส เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายได้เลย ต่อมาหมายเลขห้าเป็นส่วน membrane extract ทีนี้เรามาดูนะ เขาบอกว่าหมายเลขห้านะคะ คือตรงนี้เนาะ มันมีไซโตเคเลติน สิบแปด ที่เป็น cytoskeleton associated protein เพราะฉะนั้นเนี่ย cytoskeleton ก็คือส่วนที่เป็นโครงร่างค้ำจุนภายในเซลล์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะเป็น membrane extract แต่ส่วนที่ห้าเนี่ยมันควรจะอยู่ในไซโตพลาซึมอ้าวต้องเขียนตรงนี้นะ นี่นี่นี่เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบคอควายได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าการทำข้อสอบเรื่องเซลล์ปัจจุบันมันเป็นการแบบ integrate ความรู้เกี่ยวกับการทำการทดลองเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะต้องอ่านวิเคราะห์เป็นนะคะ แล้วก็มีความรู้ด้วยว่าแต่ละส่วนเนี่ยพบได้ที่ไหนนะคะ ภาพด้านล่างเลยนะคะ อ่านี่คือลักษณะของเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดถึงองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย ส่วนหลักเลยนะ ก็คือส่วนที่เป็นฟอสโฟลิปิดใช่ไหมคะ ฟอสโฟลิปิดสองชั้น เราเรียกว่าฟอสโฟลิปิด bilayer bi สอง layer ชั้น ลักษณะของฟอสโฟลิปิดเนี่ย มันประกอบไปด้วยส่วนหัวใช่ไหม ส่วนหัวเนี่ยมันมีประจุเนื่องจากว่ามันมีหมู่ฟอสเฟต ฟอสโฟลิปิดมาจากลิปิดที่มีหมู่ฟอสเฟต เพราะฉะนั้นอะไรที่มีประจุมันย่อมชอบน้ำนะคะ พี โอ สี่ เนาะสองลบ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะจัดเป็นอะไรคะ hydrophilic อายเขาแท้ มันมาจาก philic นี้แปลว่ารักเนาะ มันก็คือการรักน้ำนะคะ รากศัพท์ของ hydro ก็คือน้ำอ่ะ ต่อมาส่วนนี้ ส่วนนี้คืออะไร Hydrophobic เนื่องจากว่าตรงนี้ มันคือส่วนที่เป็น เอฟ เอ ใช่ไหม เอฟ เอ คืออะไร Fatty acid ก็คือกรดไขมัน เหมือนเวลาเราใส่น้ำกับน้ำมัน มันก็จะแยกออกจากกัน เพราะว่าไขมันเนี่ยไม่ชอบน้ำ ก็คือส่วนที่ไม่ชอบน้ำ การจัดเรียงของฟอสโฟลิปิดเนี่ย มันก็จะอยู่ในลักษณะของ bilayer ใช่ไหมคะ หันส่วนไหน หางเข้าหากันแล้วก็หันหัวออกข้างนอกนะคะ อ่ะ แบบนี้ มันทำให้ลักษณะของเซลล์เนี่ย มีความเป็น fluidity ด้วยความที่มันเป็น fluidity มันจึงต้องมีตัวยึดโครงสร้างเอาไว้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ได้แล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นฟอสโฟลิปิดสองชั้นคือฟอสโฟลิปิด bilayer เนาะ ที่มีความเป็น fluidity มันจึงมีโครงสร้างนี้ แทรกเอาไว้ สิ่งนี้ก็คืออะไรคะ คอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นสี่วงแบบนี้นะคะ ซึ่งมันช่วยในการยึด โครงสร้างของฟอสโฟลิปิดเอาไว้ แต่พบแค่ในสัตว์นะ คอเลสเตอรอลเนี่ย ถ้าเป็นในพืชจะเป็นไฟโตสเตอรอล เด็กๆ รากศัพท์ของคำว่าไฟโตคืออะไร คือพืชนะคะ เนื่องจากว่าพืชมันมีลักษณะของการโฟโตซินเทซิส เพราะฉะนั้นทำข้อสอบเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรให้เราดูก่อนถ้ามีคำว่าไฟโต แสดงว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับพืช เช่นไฟโตเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมน ของเอสโตรเจนที่อยู่ในพืชนะคะ ต่อมาเมื่อกี้เราเพิ่งดูไปว่ามันมีโปรตีนเนาะ โปรตีนเนี่ยมันมีทั้ง integral protein ใช่ไหมที่เป็นโปรตีนที่แทรกอยู่ หรือโปรตีนที่แปะเราเรียกว่า peripheral protein นะคะ ซึ่งสองอันเนี้ยมันมีความต่างกันก็แค่ว่ามันแทรกกับแปะอะแหละ แต่ว่าไอตัวที่มันแทรกอ่ะมันมักจะเป็นโปรตีนที่ใช้ในการ ลำเลียงขนส่งสาร เดี๋ยวบทต่อไปจะบอกว่าทำไมต้องมีโปรตีนเหล่านี้ในการขนส่งสาร อืม นอกจากนี้โครงสร้างที่มันเป็นโปรตีนเอ่อฟอสโฟลิปิดแล้ว มันก็ยังมีตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันจะเกาะตรงไหนก็ได้ อาจจะไปเกาะที่โปรตีน เราจะเรียกว่าไกลโคโปรตีน ไกลโคโปรตีนก็คือโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ ที่มีโมโนเมอร์คือกลูโคส ไปรวมกับโปรตีน กับส่วนนี้ถ้ามันมาเกาะที่ลิปิดเราจะเรียกว่าไกลโคลิปิดอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่มีเอาเป็นว่าเดี๋ยววาดเองอ่ะ ถ้ามันมาเกาะแบบนี้นะเราเรียกว่าไกลโคลิปิด ใดๆก็ตามเมื่อไหร่ก็ตามที่มันคือคาร์โบไฮเดรตแล้วมันห้อยต่องแต่งอยู่ มันมีหน้าที่อะไร ไมมิน หน้าที่หน้าที่
ตัวรับสารเสาสัญญาณ
เออเสาอากาศเพราะฉะนั้นมันคือการ สื่อสารใช่ไหมครับ นั่นแหละ จริงๆถ้าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นตัวเองมันจะไม่ใช่อย่างนี้เลยนะยังไม่เป็นตัวเองนะ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ยังยังยังไม่สนิทกัน <laughs> อืมอืม
เพราะว่าเป็นปฏิญา
<chuckles>